สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
KOM CHAD LUEK เม้นเมาส์นะครับวันนี้มาท่ามกลางสายฝนที่ยังโปรยปลายอยู่นะครับแล้วก็รถยังคงติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เม้นเมา นะ เออ โอ้โหแล้วยิ่งวันนี้วันศุกร์นะไม่ต้องพูดถึงเรื่อง
วันนี้วันศุกร์ไม่ต้องพูดถึงครับรถ
โอ้โห
ติดน้ำท่วมอีกแล้วครับท่านนะฮะ
ไม่ใช่จะพูดถึงเรื่องน้ำท่วมเมื่อวานเมื่อวานคือไปฝนเนี่ยไปดูละครเวทีเรื่องกุหลาบสีเลือดที่ตรงมสวตรงอโศก
ครับ เป็นครับน้ำมาเป็นเลือดเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่ละ
ท่วมอ๋อนึกว่าน้ำมาเป็นเลือดเลย
ซึ่งตรงอโศกไม่มีปัญหานะคะทุกอย่างปกติ
ไม่มีปัญหา ครับ
น้องชายโทรมาจะกลับบ้านหรือยังแล้วก็บอกเอ้ยกำลังจะกลับบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางถนนนวมินทร์แล้วก็เฮ้ยแต่บ้านเราอยู่ถนนนวมินทร์นะ
อืม จะเลี่ยงยังไงอ่ะ
เออก็บอกว่าเขาบอกว่าน้ำท่วมจริงๆบอกว่าต้องค่อยลุยๆน้ำมาพอไปถึงน้ำท่วมจริงพี่พี่อุ๊คือแบบว่าเลยเลยเลยตะตุ่มมาอีกอ่ะ
ขนาดไหนฮะ ต้อง ต้อง
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ขับรถขับรถ
ดึงขึ้นป่ะ เอาขับรถไป
คือเลยเลยตะตุ่มมาอีกอ่ะคือแบบว่าท่วมสูงเหมือนกันนะแบบว่าปิดถนนที่รถติดคือประมาณตอนที่กลับไปประมาณห้าทุ่มอ่ะรถยังติดอยู่เพราะว่า
ครับ อืม อืม
รถสามารถวิ่งได้เลนเดียวไงถนนน้ำมันท่วมมาจนถึงถนนอ่ะ
ไม่ไหวเนาะ
เออแต่ว่าเมื่อเช้าก็โอเคขึ้นแล้วนะ
โอเคขึ้นแล้วนะครับเหมือนกับ
ก็ดีขึ้นละ อืม
วงการบันเทิงตอนนี้ก็
ก็โอเคขึ้นแล้ว
โอเคขึ้นแล้วนะครับช่วงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงปลายปลายปีแล้วนะ
เออจะบอกว่า
อีก สามสี่เดือนก็จะปีใหม่อีกแล้วนะครับแล้วก็
ใช่ช่วงวงช่วงประมาณปลายก่อนช่วงก่อนปลายปีเนี่ยวงการบันเทิงคือคืนตลอดเลยนะ
คึกครื้น
คือคืนมาก
ร้องรำทำเพลงกันนะครับ
เห็นว่าของพี่อู๊ดก็คือคืนลูกทุ่ง
คึกครื้นมากเลยนะอันนี้ไปกันเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับสหภาพดนตรีที่ก่อนหน้านี้มีการรวบรวมเอานักดนตรีระดับ
จ้ะ อืม
พระการโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงต่างๆเข้ามารวมกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ
อืม ใช่โดยมีสามทหารเสือต้องบอกว่าสามทหารเสือเพราะว่ามีพี่ดี้นิติพงศ์มีพี่โอมชาตรีแล้วก็มีพี่ป้อมอัศนีเขามาเป็นแกนนำหลัก
สามทหารเสือ ครับ ครับ เป็น แกนนำในการที่จะรวบรวมสมัครพวกนะครับแล้วก็ที่ฮือฮากันตอนนี้ก็คือการดึงเอาคนเพลงฝีมือดีจากแกรมมี่โกลด์นะครับคุณวสุห้าวหาญ
อืม อืม โอ้ยอาจารย์วสุ
เข้าไปอยู่ใน ที่นี่แล้ว
อ้าวคือคือตอนนี้ออกจาก
สภาพดนตรีที่เรียบร้อยแล้วคือออกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คือออกจากแกรมมี่โกลด์แล้ว อืม อืม
วสุห้าวหาญนั้นฝากผลงานเพลงไว้ให้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทบสองลูกอีสานคนบ้านเดียวกันแฟนเก็บต่างๆมากมายหลายบทเพลงนะครับบทเพลงส่วนใหญ่ที่เขาแต่งออกมานั้น
อืม
ดังทุกเพลงนะครับการที่
ดังมาก
วสุย้ายออกไปอยู่ในสหภาพดนตรีครั้งนี้ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองมากเพราะตอนนี้มีอัลบั้มสองอัลบั้มที่รอเขาอยู่นะครับอัลบั้มแรกเป็นอัลบั้มของนางหงา
อืม
คาราวานนะครับเป็นการนำเพลงของวสุมาขับร้องแล้วอาจจะมีเพลงใหม่ด้วยนะครับอันนี้ยังไม่ยังไม่มั่นืใจเพราะว่าอัลบั้มยังไม่เสร็จส่วนอีกอัลบั้มหนึ่งเป็นอัลบั้มของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์
อ ม ใช่ซึ่งอัลบั้มเนี้ยอ่าซึ่งเพลงตอนเนี้ยทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งเพลงของกับ
หนึ่งเพลงครับผมแล้วก็
ใช่ที่อาจารย์วสุทำกับพี่ปูนะคะ
ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วตัวคุณวสุห้าวหาญเนี่ยเป็นคนเพลงที่เป็นคนดนตรีเป็นนักร้องเพื่อชีวิตมาก่อนสังกัดรถไฟดนตรีเมื่อก่อนนี้นะครับแล้วก็เขียนเพลงไปด้วยนะครับ
อืม
การออกมาอยู่ค่ายสหภาพดนตรีครั้งนี้เนี่ยผมได้คุยคร่าวๆมาบ้างแล้วนิดหน่อยเนี่ยเป็นการอยากจะทำเพลงทำดนตรีที่ เป็นอิสระมากขึ้น
อื
ทางด้านความคิดทางด้านทางด้านการอยากจะ
ม
present งานออกมาในในแบบของเขานะครับแล้วก็ พอได้โอกาสได้จังหวะ
อืม
จากพี่ดี้ชักชวนกันไปก็เลยไปทำอัลบั้มกันขึ้นมานะครับแล้วก็เห็นมันก็จะมีอัลบั้มของคนอื่นอีกเยอะนะอีกหลายอีกหลายอัลบั้มเลยที่จะตามมาด้วยด้วยความสามารถในด้านของการเขียนเพลงของวสุห้าวหาญเนี่ยที่
อืม
ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเขานี่ตัวจริงคนหนึ่งจริงๆนะครับในวงการเพลงโดยเฉพาะวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยถ้า
อืม
ใครได้เพลงของวสุห้าวหาญไปเนี่ย การันตีได้เลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนต้องรู้จักคุณแน่นอน
อืม
นะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ายสหภาพดนตรีถือเป็นอีกหนึ่งค่ายนะที่ เขาเรียกอะไรได้ศิลปินได้คนเบื้องหลังที่ระดับแบบโห
ไปเยอะมาก ไปเยอะมาก
คือตอนก่อนหน้านี้ก็คือมี อ่าแบ็คเฮดที่เปิดตัวไปก็คือแบ็คเฮดมีอัศนีวสันต์แน่ๆอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มีพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อีก
ครับมีนักงานมีโอ้โหจะมีอีกคนอีกเป็นขบวนเลย
โห เยอะมากซึ่งเหตุผลหลักที่ ที่หลายๆศิลปินมาร่วมงานกับสหภาพดนตรีมันเป็นเรื่องของหนูว่าต้องการปรับเปลี่ยนธุรกิจเพลงมากกว่าเพราะว่าตอนนี้คือธุรกิจเพลงส่วนใหญ่จะถูกกุมเขาเรียกอะไรกุมอำนาจโดยสอง
ใช่ครับ อืม
พวกค่ายยักษ์ใหญ่มากกว่าอืม
ค่ายใหญ่ๆสองค่าย เท่านั้นเองนะครับเพียงแล้วก็การทำงานเนี่ยอย่างที่บอกว่า
อืม
ศิลปินพวกนี้เป็นเป็น
เป็นศิลปินอะ
เป็นมันเขาเป็นศิลปินนะครับเขามีความเป็นศิลปะเขาอาร์ตมาก
<laughs> ใช่เดี๋ยว อืม
ฉะนั้นการทำงานเนี่ยเขาต้องการที่จะ present ความคิดแนวคิดของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอ
อืม
ไปผ่านบทเพลงไปสู่คนทั่วๆไปเนี่ยพอมีอะไรมามาขีดกรอบเขาเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ย รับใช้ค่ายใหญ่ๆกันมาจนตกผลึก
อืม
มากแล้วนะครับถึงเวลาแล้วที่เขาคิดว่าเขาอยากจะมาปรับเปลี่ยน ให้วงการเพลงเนี่ยมันมันมีสีสันเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง
อืม อื
นะครับหลังจากที่เขาอยู่ค่ายเพลงกันมาตลอดเวลาแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยไม่ให้อยู่กับตัวเขา
ม ใช่อยู่กับตัวค่าย
จะตกเป็นของค่ายเพราะว่าเขากินเงินเดือนนะครับก็จะเป็นการรับจ้างเขียนเพลงเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เวลา
อืม
แก่ตัวไปเนี่ย ย้อนมาไอ้ลูกหลานจะมีอะไรมา support ชีวิตบ้างนะครับแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของเพลงเนี่ยสามารถที่จะกินต่อกันไปถึงลูกถึงหลานนะครับแล้วก็อีกห้าสิบปีจนกว่า
อืม
คนแต่งเนี่ยจะเสียชีวิต
คือเดี๋ยวนะหนู
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญด้วยที่ที่เกิดการรวมตัวกันแบบนี้ขึ้นมานะ
อืมหนูว่าแล้วคือนักแต่งเพลงนี่มีสิทธิ์ในในตัวเพลงของตัวเองมากแค่ไหนอะพี่อู๊ดคือหรือว่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดต้องเป็นของค่ายเพลงเพราะหนูเคยได้ยินมาว่านักแต่งเพลงบางคนจะ
อืม
คือห้าปีแรกอ่ะเป็นของค่ายเพลงหลังจากนั้นคือจะเป็นของตัวเขา
ครับ
มี
ก็ยังคืออยู่ที่ option เวลาคุยกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อนักแต่งเพลงอยู่กับค่ายเพลงเนี่ย
การตกลงอืม
รับเงินเดือนไงครับ
อืม
ก็คือการจ้างแต่ง เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยก็จะอยู่กับค่ายเพลงนะครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ค่ายอืม
คือลิขสิทธิ์จริงๆมันมีสองขา
อืม
อ่า master แล้วก็คำร้องทำนอง
อืม
นะครับ ส่วนถ้าเป็นเพลงอมตะอย่างเพลงลูกทุ่งเก่าๆเนี่ย master ใคร master มัน
อืม
นะครับ ส่วนคำร้องทำนองเนี่ยก็อยู่ที่ว่าครูเพลงท่านนั้นเนี่ยได้เซ็นขาดให้กับค่ายเพลงหรือเปล่า หรือครูเพลงนั้นไม่ได้เซ็นขาดให้กับค่ายเพลงนะครับก็จะอยู่ติดตัวครูเพลงไป
อืม
และครูเพลงนี้ก็จะนำไปให้ค่ายไหนจัดเก็บก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อัลบั้มเพลงอมตะที่ออกมา ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะว่าไม่มีลิขสิทธิ์สองส่วนนี้อยู่
อ
รวมกันือยู่ที่เดียวกันนะครับทำให้เพลงลูกทุ่งยุคเก่าเนี่ยหายไปบ้างนะครับเพราะก็ติดเรื่องลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว
ม อืม มีการตกลงพูดคุยกันแล้ว
พูดคุยกันแล้วนะครับ แล้วก็
อืม
ในวงการลูกทุ่งตอนนี้เนี่ยเพลงอมตะเก่าๆพวกนี้ถูกนำกลับมาเยอะแยะมากมาย ผมรวมมีการประชุมคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาเพลงลูกทุ่งไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับพบว่าเพลงอมตะ
อืม
ถูกนำกลับมาทำกว่า สามถึงสี่สิบ อัลบั้มเลย
โหเยอะมาก
ซึ่งเยอะมากนะครับมันมันเป็นการ บอกกระแสอย่างหนึ่งของคนที่ฟังเพลงลูกทุ่งในทุกวันนี้ว่า เพลงในแนวใหม่ๆ ที่ก็บอกเพลงกลายพันธุ์ต่างๆเนี่ย
อืมอืม
เริ่มเต็มหูแล้วเริ่มที่จะไม่อยากจะฟังแล้ว
อืม
หวนกลับมาฟังเพลงเก่าๆกันมาแล้วเขาบอกมันเป็นมันเป็นวัฏจักรของเพลงลูกทุ่งที่วันหนึ่งก็จะวนกลับมาอยู่ที่เดิม
อื
นะครับเพื่อที่จะ
ม
สร้างเพลงใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ เพลงเก่าก็ยังคงทำอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะเอามาห่อกันในสัดส่วนที่ สมดุลกันแล้วแต่สภาพเศรษฐกิจแล้วก็ ความความคิดเห็นของค่ายเพลงของศิลปินของโปรดิวเซอร์เข้าไปนะครับว่าจะออกมาในแบบไหน
อืม แต่
ซึ่งน่าน่าน่าสนใจตรงตรงที่เนี้ยว่าเพลงเนี่ยมันมันเริ่มที่จะมีการผ่องถ่ายแล้วนะครับคือืคนที่คิดว่าจะทำเพลงลูกทุ่งแนวใหม่ๆออกมาเนี่ยก็ต้องคิดหนักขึ้นแล้ว
อ ม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทเพลงนะครับซึ่งเพลงใหม่ๆเนี่ยใช้ใช้เงินโปรโมทเยอะมากนะครับ
จ้ะ ใช่
ส่วนเพลงเก่าเนี่ยเพลงดังอยู่แล้วไม่ต้องโปรโมทอะไรมากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนก็จะต่างกัน แล้วก็เพลงเก่าเนี่ยติดหูไวกว่านะครับ
ใช่ จะบอกว่าเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงฮิตสมัยก่อน คือให้ให้พูดพูดกันตามตรงไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ
สาขาของเพลงลูกทุ่งเองหรือเพลงไทยสากลเอง
หรือสตริงอ่า
คือเพลงอย่างเพลงสตริงเนี่ย
ครับ
อายุการเขาเรียกอะไรอายุความจดจำของเพลงใหม่ๆ จะมีอายุงานใช่ประมาณแค่
ค่อนข้างสั้น สั้นมาก
สามถึงสามสามถึงสี่เดือนในต่อเพลง
เหมือน เหมือนพวกพวกปลาทอง
ไม่ใช่
ความจำสั้นมาก
คือแต่ว่าถ้าให้เราย้อนนึกว่าสมัยอีกเมื่อสิบปีที่แล้วเพลงไหนดังเราจะนึกออกโอ๊ยถ้าศิลปินคนนี้
อ๋อต้องเพลงนี้ดังอาจจะแต่เดี๋ยว่นี้ไม่แล้วบางทีเรานั่งนั่งดูจอทีวีอยู่เนี่ย
ใช โอ้ย
โอ้เพลงนี้ชอบมากเลยดังมากของนักร้องท่านเนี้ยแต่พอเปลี่ยนช่องไปเอาเมื่อกี้เราฟังเพลงอะไรอยู่อะ
อืม ใช่เราเราเรา
คือเราจำชื่อไม่ได้แล้ว
ใช่จำชื่อไม่ได้แล้วบางทีอ่ะให้การให้นึกถึงว่ารู้ว่าเพลงเนี่ยอุ้ยเพลงนี้ดังมากแต่เราไม่สามารถที่จะร้องออกมาได้ไม่เหมือนเพลง
ครับ
ยุคเมื่อสิบปีที่แล้วหรืออย่างเดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีคอนเสิร์ตของพี่เจมส์เรืองศักดิ์ถ้าพอพูดถึงพี่เจมส์เรืองศักดิ์ทุกคนจะนึกถึงเพลงพี่เจมส์ออกเลยแต่ถ้าพูดถึงศิลปินหน้าใหม่สมัยนี้บอกว่าสักเพลงหนึ่งคือแบบอุ้ยน้องเขาดังนะศิลปินคนนี้ดังแต่ว่าให้นึกถึงเพลงเราจะนึกถึงเพลงเขาไม่ออก
ใช่ครับ โอ้โฮ อืม นึกไม่ออก จำไม่ได้ นึกไม่ออกใช่ อันนี้อันนี้ก็เป็น
อืมนี่คือความแตกต่างเนาะ
ความแตกต่างของศิลปินในในยุคปัจจุบันกับยุคเก่านะครับ
อืม
ซึ่งก็น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ในขณะที่สหภาพดนตรีก็เริ่มที่จะผลิตเพลงออกมาแล้ว
อืม
เราคงจะได้เห็นสีสันต่างๆของบทเพลง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแนวลูกทุ่ง แนวเพื่อชีวิต แนวสตริง แนว
ใช่ค่ะ
ร็อกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย กับสหภาพดนตรีเนี่ยก็น่าจับตาเหมือนกันว่าวงการเพลง
อืม
อ่า ของเราเนี่ย จะออกไปทางไหนเขาสามารถที่จะชี้ทิศทางหรือฝ่าฟันกับทุนนิยมของค่ายเพลงต่างๆเนี่ยไปได้มากน้อยขนาดไหน
อืม อืม อืม
ครับ อันนี้น่าจับตานะครับ
ค่ะมาถึงข่าวของฝนก่อนแล้วกันเดี๋ยวของของพี่พี่อูเป็นไฮไลท์เด็ดเดี๋ยวอันนี้ก็คือเมื่อเช้านี้เมื่อช่วงเช้านี้นะคะ
อ่ะต่อ เป็นไฮไลท์เด็ด ครับ
ทางพี่แมวจิรศักดิ์อ่าล็อกเกอร์หนุ่มของเราเนี่ยค่ะเพิ่งได้ลูกชายคนที่สองแต่เป็นลูกคนแรกกับภรรยาคนที่สองก็คือน้องน้องแหนวเนี่ยนะอ่าก็คือตั้งชื่อลูกว่าเจสเปอร์นะคะน้องเจสเปอร์คุณธรรมอ่า
อ่า สดสดร้อนๆเลย คนที่สอง ครับ น้องแหนว อือหือ เจสเปอร์
ใช่ก็คือเมื่อช่วงประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะก็คือทางพี่แมว
ครับ
อ่าพี่แหนวแล้วก็อ่าน้องเจสเปอร์เนี่ยก็แถลงข่าวอ่าก็คือ
กับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการแล้ว
ใช่ก็คือแบบว่าน้องหน้าตาน่ารักมากแล้วคือปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะก็คือที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
อ่า น้อง น้องหน้าตาน่ารักมาก
ใช่นะ
นะฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ซึ่งสิ่งที่อยากคือเรื่องการคลอดน้องเจสเปอร์เนี่ย
ฮะ
คือทุกคนก็ชื่นชื่นมื่นอยู่แล้วอ่ะดีใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทุกคนแบบว่าแบบ
อืมดีใจอยู่แล้ว
ปลื้มใจน่ารักมากก็คือตรงที่ว่า
ตรงไหนฮะ
คุณนิโคเทริโอและก็น้องทิกเกอร์ซึ่งคุณนิโคเนี่ยเป็นอดีตภรรยา
อย่าบอกนะว่ามาด้วย
ใช่มามาเยี่ยมมาดูแล
โอ้ ครับ
คือทิกเกอร์เองก็มาดูแลน้อง
บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะ
ใช่ซึ่งแบบว่าเป็นภาพที่หลายคนแบบเอออยากเห็นในวงการแบบนี้แบบ
ดี อือฮึอือฮึดีครับ ดี
เป็นความน่ารักของคนในวงการแล้วคือ
ครับ
พี่แมวเองกับคุณนิโคเองถึงว่าก่อนหน้านี้ถึงจะมีปัญหามีข่าวข่าวอะไรเยอะแยะ
เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับกันอยู่นะครับ
ใช่ คือแบบน่ารักมากถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ
นะเอาดี
เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบน่าตบมือให้อ่ะมาไคลแม็กละ
ดีครับ อันนี้ไคลแม็กซ์แล้วนะครับ
ให้ไคลแม็กละ
หาย หายหน้าหายตาไปพักหนึ่งนะครับ
ไคลแม็ก
หลังจากที่เป็นข่าวความขัดแย้งต่างๆนะ
จ้ะ
หลายๆปีที่ผ่านมา
อืม
ห้าปีที่ผ่านมานะครับ พี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังมีอัลบั้มออกมาแล้วนะครับ ผมไปลุยห้องบันทึกเสียงเลย
อืม
นี่ดูตามภาพเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นการอัดเพลงนะครับ ไปฟังก่อน ไปฟังก่อน
เสียงสายันสัญญา นี้มาถึงบ้าน ส่งเป็นสัญญาณถึงท่านทุกคน ขอแฟนที่ด
เขาเขาพี่เป้าเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงนานหรือยังอะพี่
ี เคย
โอ้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าอัลบั้มใหม่ๆเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยมีออกมาแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่จะไปร้องรับเชิญหน้าเวทีมากกว่านะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มเพลงใหม่
อืม อื ม
อัลบั้มแรกในรอบสิบกว่าปีของพี่เป้าแล้วก็คนที่นั่งอยู่ที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่กำลังกอดอกอยู่เนี่ยคือคุณนพนันท์ขวัญประภานะครับอันนี้เป็นคนเขียนเพลงคู่บุญคู่บารมีของพี่เป้าสายันสัญญาเลยหลายๆบทเพลงที่เขาเขียนมาเนี่ยเป็นเพลงหวาน
อืม จ้ะ อื ม โห
แนวออดอ้อนของพี่เป้านี่เป็นบรรยากาศในห้อง อัดเสียงจตุรงค์นะครับที่ผม
อืม
ไปแอบซุ่มดูอยู่นี่เห็นไหมฮะนี่คือบรรยากาศในการที่เขาอัดเพลงคือเพลงลูกทุ่งเนี่ยเวลาอัดเนี่ยเขาจะบรรยากาศเป็นแบบนี้แล้วครั้งนี้เนี่ย
อืม อ๋อ อืม
พี่เป้าบอกว่า เป็นการบันทึกเสียงโดยใช้ระบบอนาล็อก
อืมครั้งแรกเลยว่ะ
คือส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะเป็น ดิจิตอลทั้งหมดแหละนะครับแต่พี่เป้าบอกว่าดิจิตอลเนี่ยมันจะทำให้เสียงแข็ง
อืม โอ
แล้วก็หลายๆคนจับตามองว่าเอ๊ะพี่เป้าเนี่ยเสียงแห้งไปเยอะแล้วนะจะกลับมาร้องเพลงไหวหรือเปล่าอันนี้พี่เป้าพิสูจน์ให้ดูเลยว่านี่คือการ
้ อืม เสียงยังเจ๋งอยู่เลยอ่ะ
บันทึกเสียงแบบอนาล็อกและก็เป็นการทำเพลงที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนในเรื่องของแนวเพลงว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากนะครับมีการถกเถียงกันด้วยนะฮะ
อืม อืม อืม
เพลงเป็นอย่างงู้นเนื้อเพลงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ถึงจะเข้าไปอัดนะครับอัดกันตั้งแต่ประมาณเที่ยงวันถึงช่วงสามทุ่มเพิ่งได้เพลงเดียว
อ่า ทำไมนานอย่างนั้นน่ะ
คือ พี่เป้าเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่แล้วเพลงหนึ่งที่เราฟังฟังอยู่ของพี่เป้าเนี่ยอัด
อ๋อ
เป็น
โห
ห้าหกสิบเที่ยวนะบางทีอ่ะ
ต้องใช้เวลาแบบ
ต้องใช้เวลามากแล้วเขาไม่ได้ใช้ระบบดิจิตอลไง เป็นระบบอนาล็อกไงเพราะฉะนั้นถ้าร้องผิด
อืม ก็ต้องร้องใหม่หมดเลย
ร้องใหม่เลย นะร้องใหม่หมดเลยมี
อ๋อมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้คือร้องผิดก็มาซ้ำ
เจาะเป็นคำๆไปเลยเจาะไปคำๆไปเลยนะฮะแล้วก็
เออ เออ โห น่าสงสารนะเดี๋ยวนี้ก็เสียงแห้งแย่เลย
เป็นไง เสียงแห้งเลยแต่ว่า เพราะนะแล้วก็อัลบั้มนี้จะออกมาในช่วงของน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็เป็นอัลบั้ม
ใช่เพราะมาก อืม
ที่พี่เป้าบอกว่า แฟนเพลงเก่าๆที่อยากจะฟังเพลงในแนวพี่เป้าสายันสัญญาเนี่ย
อืม
ได้ฟังแบบเต็มรูปแบบแน่สิบสองเพลงในหนึ่งอัลบั้มนี้นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยว่าเตรียมฟักตังกันได้แล้วนะฮะกับบทเพลงลูกทุ่งดีๆแท้ๆในสไตล์พี่เป้าสายันสัญญาขวัญใจคนเดิมครับ
อืม อืม อืมอ่ามีเรื่องที่ฝากไว้นิดนึงคือ เรื่องเมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องคอนเสิร์ตพี่เจมส์ที่จะมีขึ้นวันเสาร์นี้
ครับ
ซึ่งโดยปกติต้องบอกก่อนนะคะว่าซึ่งโดยปกติคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยจะเริ่มประมาณสองทุ่มแต่คอนเสิร์ตพี่เจมส์นะคะเริ่มหกโมงเย็นเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ อ้าวรีบ รีบไปก่อนเวลา
ใครที่แบบว่าคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวทุ่มนึงเดี๋ยว
ไปไปก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเริ่มหกโมงเย็นอยากให้รีบไปก่อนนิดนึงเพราะว่าเขาฝากมาบอกเพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากว่า
ครับ อืม
เอ้ยสรุปคอนเสิร์ตเล่นกี่โมงอ่าก็คือเริ่มเร็วนะคะอยากให้ไปกันเร็วๆเดี๋ยวไปถึงคอนเสิร์ตจบแล้วจะงงกว่าไปใหญ่นะ
อืม ครับผมเริ่มเร็วนะครับ เดี๋ยวจะเสียใจเปล่าๆนะครับเสียเงินฟรีๆนะครับอ่ะตอนนี้
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า
พักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามีอะไรดีๆมาฝากกันอีกสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าเข้าสู่ช่วงที่สองครับน้องฝนครับช่วงนี้เป็นช่วงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากคลิป
ค่ะ พักยก
พักยกของเรานะครับ
ใช่ค่ะอัน
ตัวนี้จะเป็นใครครับ
อันวันนี้นะคะเป็นสองพระนางจากภาพยนตร์เรื่องมงวีระเออสงครามวีรบุรุษ
สงครามวีรบุรุษอ่า
ใช่ ซึ่งบอกว่าไปดูไปดูหนังเขามานะ เรารู้สึกชอบภาพของหนังเรื่องนี้มาก
เป็นไงอ่ะ
ภาพมันสวยมาก
เหรอ
และคือเป็นการลงทุน
ที่โอเคมาก
โอเคนะ เพราะว่าถือว่าอ่าเพราะมันเป็นเรื่องของหนังของสงครามมีการใช้อาวุธสงคราม
ครับ อือฮึ
มีใช้เฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเยอะมาก
อย่าบอกนะว่าเขาจะ มาทำสงครามในพักยกเราอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ในในสงครามในหนังอ่ะก็แบบว่าเดือดพล่านแล้วเราไม่เราไม่ชอบความเดือดพล่าน
อ๋อในหนังใช่ไหม เหรอครับเราชอบความอะไรครับหวานแหวว
ชอบหวานแหววน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
แล้วเราไปที่ไหนกันครับเนี่ย
ไปซานโตรินีชะอำเขาบอกว่าที่นี่สวยมาก
ไปทำอะไร
อืมอยากรู้ใช่ไหมต้องไปดูค่ะ
ไปดูดีกว่าครับ
เฮ้ยพี่เพชรพี่อยากเปรี้ยว
ครับหนึ่งสองสาม
ดูเสื่อมมากเลยอะรูปเนี้ยพูดจริง
เสื่อม
สาม ขออนุญาตครับ ครับผม
ผมบอกไป
โอ้ยเฉียงหน้าไปนิดนึงครับ
เออ
พร้อมครับ หนึ่งสองสาม ทั้งคู่ครับ ขออนุญาตครับ ครับหนึ่ง สอง สาม สองสามโอเคขอรูปนะครับ พร้อมครับ สอง สาม
บาทได้ใจ
บาทได้ใจ เรียนแบบเลยนะ โอ้ยหน้านิ่งได้ใจมาก ได้หน้าไม่สวยหน้าไม่หล่อเอาใหม่
อีกที
หน้าหล่อ
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สมจริงขึ้นไปอีกรอบ นี่เราลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนอันนี้แม่เผื่อจะสวยกว่าเดิม
เดี๋ยว ไอตอนลงเหนื่อยเลย ไม่เคยอ่ะ
ป่า
โอ้โห
เต็มมาก เดี๋ยวจะชอบไอ้กระถางเขาแตก
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ อุ้ยแรงอ่ะ โบ โบมาเต็มมาก เออ โอ้โห
ใจนี่มีดันอย่างนี้เลยนะ
ดันเลยโบ
เหนื่อยมากเลยครับ เอาไว้ก่อน
สองสามอ่าสักครู่นะครับ ครับหนึ่งสองสาม
เอาอะไรวันตอบอ่ะ
อ่าอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
เรื่อง
สามขอรูปนะครับหนึ่ง สอง สาม
เอาแบบ inner แบบโล่ง เดี๋ยวอันนึงค่อย sad
เออ
เดี๋ยวปะ
ได้ เอาให้ให้ทำให้ได้เหอะ
อ่าพร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
เปิดได้แบบ เออมาให้เจนนะ
สองสาม เอาครับแบบเมื่อกี้แบบการสู้
ดันแบบดันจริง
ดันไม่ต้องออกแรงมากเดี๋ยวพัง
มองกล้องครับหนึ่งสองสามขอรูปครับ
อืมเป็นไง
ทำไมไม่ชวน
เขาบอกว่าพอไปถึงนะพี่อู๊ดคือวันที่เราไปเป็นวันธรรมดา ซึ่งเราคิดว่าคนมันน่าจะน้อย คนเยอะมาก
ดูจริงๆนะ
คนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ คนเยอะมาก
เออทำไมเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า
เขารู้ป่ะว่าเราจะไปเนี่ย
เออเราในในใจเราคิดเข้าข้างตัวเองไว้แบบนั้นว่าแบบว่า
เอ๊ะ เหรอแต่เราไม่ได้บอกใครใช่ไหมเราไม่ได้บอกใครแต่ทำไม
ไม่ใช่ ไม่แล้วคือ
มีคนไปเยอะจัง
ใช่แต่คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่า
อืม สวย
เขาเรียกอะไรสวยมากแล้วคือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
สวย
มีหลายอย่างอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
อ่าร้านค้าที่สำหรับซื้อของมันมีแบบแบรนด์เนมนะ
อือฮึ
คือคือมันไม่ใช่แบบว่าของไก่กาละเล่เป็นของแบรนด์เนมก็มีมีมีของแบบท้องถิ่นก็มี
อยู่ตรงนั้นอยู่ อืม
โหอาหารอย่างเงี้ยมีโห
สวยอ่ะไม่ชวนเคือง
ใช่ ไม่ชวนดีใจมากเลยได้ไปกับน้องอัก
ครับ เหรอฮะ
เออน้องอักกับโบวี่คือคุณโบวี่เราไม่ค่อยสนใจนะเราดูแลน้องอักตลอด
ครับทำไมล่ะฮะ อ๋อเหรออ๋อครับครับ
เฮ้ยถ้าหนูตอนแรกน่าจะชวนพี่อู๊ดไปจะได้ไปดูแลโบวี่
จริงๆทำไมไม่ชวน นี่ผมพลาดไปหลายงานแล้วเนี่ยจันดาราผมก็ไม่ได้ดูนะเนี่ย
ใช่พลาดตลอด อ๋อ พี่อู๊ด
เพราะผมติดประชุมคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย
ใช่ จะบอกว่าพลาดมากพลาดอย่างแรงและซึ่งอยากดูมากนะคะขอบอกอยากดูมาก
พลาดมาก สอง อยากดูมากผมภาพมันสวยเนาะนะ
อืม ก็หนังเข้าแล้ว ไป
หนังเขาแล้วภาพก็สวยด้วยแต่ว่าภาพ
อืม อืม
สวยๆของพักยกเรา
อืม
ในครั้งนี้เนี่ยวันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์สิ
วันอาทิตย์ที่หน้าหนังสือพิมพ์เลยอ่า
ว่าเช้าวันอาทิตย์นี่ เปิดหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะบันเทิงนะคุณจะได้เห็นภาพสวยๆเหล่านี้ปรากฏอยู่ในตรงนั้น
ค่ะ
ส่วนกลางคืนนะครับดูกลางวันแล้วยังไม่สะใจอยากดูภาพเคลื่อนไหวสองทุ่มนะครับทางแมงโก้ทีวี
อืม สองทุ่ม อืม แห่งนี้นี่เองอ่า
ถึงนี้นะครับกับ ภาพสวยๆที่เรานำมาฝากกันอย่าง
น่ารักมากขอบอก
เต็มที่เลยมีกี่ภาพกี่ภาพเรางัดออกมาหมดเลยนะฮะ
อืม
งัดออกมากันหมดเลยนะครับเพื่อให้คุณได้ชมกันอย่างจุใจเต็มปอดเลยอ่า
<laughs> ค่ะ อืม แบบว่าเต็มอิ่มกันแน่นอนนะแต่วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ เวลาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวผม
ต้องไปแล้วค่ะ
ต้องไปดูจันดาราแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ